บทที่61 ซาฮิบ นิมิตเป็นคนแรกที่ร้องขึ้น เมื่อเห็นนายแต่ไกล นายและจิกเม่เดินกลับมาแล้ว เมมซาฮิบ หนุ่มน้อยถลาแล่นมารายงานเขาออกไปดักรอนายที่โค้งถนนอีกด้านไม่ไกลจากที่พักของผู้ว่าการท้องถิ่นเท่าไรนัก ปังคัดสังย้ายไปลาซาตั้งแต่ปีก่อนแล้วล่ะคุณ คิชันบอกสองพี่น้องให้รู้ทันทีที่เดินทางมาถึง เห็นเหมือนกันแหละว่า แววหวาดหวั่นพรั่นใจ ยังเพียบอยู่ในดวงตาสีน้ำเงินคู่สวยที่บัดนี้แห้งล้าโรยของเอียลิส ผู้ว่าการคนใหม่ที่เพิ่งมารับหน้าที่ไม่รู้รายละเอียดเรื่องชาวต่างชาติ4 คนที่เคยผ่านมาทางนี้คงต้องรอให้หมอพระรูปนั้นกลับมาจากหมู่บ้านใกล้ๆซะก่อน มีข่าวจากลาซาไหมคุณ ไฮนริชถามทันที ตาต่อตาสบกัน นั่นแหละชายหนุ่มจึงเห็น อาการทอดถอนใจใหญ่ ของฝ่ายที่เพิ่งจะเดินทางมาถึง ยังเลย แต่ผมยืนยันเรื่องที่คุณหมออูมาติดต่อไปยังลาซาแล้วผู้ว่าการท้องถิ่นคนใหม่ก็เลยตกลงจะให้เราพักรอที่นี่ถ้าโชคดีอาจมีข่าวที่ต้องการใน 2-3 วันข้างหน้านี้ก็ได้ คิชันพูดพลางก็ชี้มือไปยังถนนที่แยกไปทางด้านซ้ายมือ ที่พักอยู่ทางโน้นนะคุณเขาจัดให้เราพักที่บ้านพักของชาวนา มีโรงนาติดติดกันกว้างขวางพอจะให้คนของเราพักด้วยโอ้ที่นี่เขามีประเพณีท้องถิ่นอีกอย่าง เขาจะจัดคนใช้มาให้2 คน แต่ผมบอกไปแล้วว่าคนของเราจะทำหน้าที่ทำกับข้าวกับปลาเองไม่ต้องห่วง ถนนสายที่แยกไปทางซ้ายมือสิ้นสุดลงที่บ้านพักหลังใหญ่ที่มองแต่ไกลก็ละไม้คล้ายบ้านช่องแถบภูเขาแอลป์ในยุโรปเสียจนเอียลิสต้องทอดถอนใจอีกครั้ง เป็นครั้งแรกที่หญิงสาวบอกกับตัวเองว่าคิดถึงบ้าน คิดถึงอย่างจริงๆจังๆเสียเหลือเกินด้วยบรรยากาศก็ดีภูเขาสูงและป่าสนก็ดีชวนให้นึกถึงความหลังเมื่อหลายๆปีมาแล้ว เมื่อพ่อและหล่อนพากันเดินเล่นไต่ตามทางเดินที่ลาดชันขึ้นสู่ทุ่งหญ้าบนยอดเขา เจ้าของบ้านหลังใหญ่เป็นชาวนา ที่มีน้ำใสใจคอโอบอ้อมอารี ชั้นล่างติดดิน กั้นเป็นคอกให้ม้าและวัวพักพิง ที่พักชั้นบนเหนือคอกสัตว์ มีบันไดพาดยาวให้ไต่ขึ้นไปอย่างไม่ลำบากยากเย็นนัก ห้องพักของเอียริสเป็นห้องแคบๆที่มีฟูกหนาสำหรับใช้เป็นที่นอนและตั่งพักพิงใกล้ๆกันมีโต๊ะเล็ก ไฮนริชและคิดฮัน จึงตัดสินใจที่จะย้ายไปพักในโรงนาติดๆกันนั่นเอง ไม่ต้องห่วง ชายหนุ่มบอกน้องสาว พี่กับคิชฮันอยู่ใกล้ๆแค่นี้แหละ ไปดูมาละมีเตาผิงด้วยนะฟืนก็มีพร้อมเรื่องหนูหรือว่าตัวหมัดตัวแมลงมันก็มีล็อก ไฮโนริชพยายามหัวเราะออกมาได้นิดนึง ไม่อยากเห็นน้องเป็นกังวลหวั่นหวาดมากไปกว่านี้เลย ถึงจะรู้แน่แก่ใจว่าหล่อนเป็นผู้หญิงที่อาจหาญกล้าแกร่งพอๆกับเขา ไม่หวั่นหวาดต่อความยากลำบาก ทั้งยังได้พิสูจน์ตนเองให้ประจักษ์แก่คนทั้งหลายแล้วว่าน้ำอดน้ำทนของหล่อนไม่ได้ยิ่งหย่อนไปจากผู้ใดเลยก็ตาม หากชายหนุ่มก็ยังตระหนักในจุดหมายปลายทางที่จะมาถึง ข่าวที่รออยู่ข้างหน้าจะดีหรือร้ายฉันใด ในห้องนี้ก็มีหนูนะคะตัวเล็กๆเอียลิสพึมพำเจ้าของบ้านสามีภรรยามีลูกเล็กๆ2 คนและน้องสาวอีกคนหญิงสาวร่างเล็กน่าเอ็นดูรุ่นราวคราวเดียวกับเอียลิสนั่นเอง หล่อนเป็นคนหุงหาอาหารและเอียลิสก็เข้าไปนั่งอยู่ในครัวไฟ ดูหล่อนประกอบอาหารวันนั้นอย่างสนใจ ทัศซัมปา อาหารประจำท้องถิ่นของชาวธิเบตที่หล่อนคนนี้ลงไม้ลงมือประกอบในวันนั้นช่วยให้เอียลิสปล่อยวางความหวาดหวั่นพรั่นใจที่อยู่ ลงได้ชั่วคราวทีเดียว สองตาจับอยู่ที่เมล็ดข้าวบาเล่ที่ลงไปคละเคล้ากับทรายร้อนๆในกระทะเหล็ก เสียงเมล็ดข้าวถูกความร้อนแตกเปี้ยเข้ามาเข้าหูจากนั้นทรายที่เย็นลงแล้วก็ไหลผ่านกระชอนที่ใช้กรอง เหลือเพียงเมล็ดข้าวบานพองที่หญิงสาวผู้เป็นน้องของเจ้าของบ้านนำมาบดละเอียดก่อนจะผสมนมลงไปคนจนเข้ากันดิบดีเหมือนแป้งข้นจัด นอกจากทัศซัมปาหล่อนยังจัดชาร้อนใส่เนยอย่างที่พวกธิเบตนิยมดื่มกัน คนหนึ่งถึงนับสิบสิบถ้วยต่อวันออกมารับรองแขก ชาวบ้านที่กีรงดูจะมีอาหารการกินอุดมสมบูรณ์กว่าพวกเร่ร่อนและชุมชนซึ่งอยู่ในหมู่บ้านเหนือๆขึ้นไปด้วยมีข้าวโพดมันฝรั่งหัวผักกาดถั่วชนิดต่างๆหัวหอมและผักอีกสองสามอย่างเป็นอาหารหลัก เนื้อสัตว์เป็นอาหารที่หาได้ยากตามเคย ค่ำวันนั้นเองชาวนาผู้เป็นสามีก็กลับมาถึง ดูเหมือนว่าทันทีที่ไฮโนริชและเอียลิสก้าวเข้าไปในห้องกลางของบ้านซึ่งใช้เป็นที่พักพิงกินอาหารประจำครอบครัว ในตาดำจัดเรียวรีก็จับจ้องแน่วนิ่งตรงมาอย่างแปลกใจ จิกเม่ถูกเรียกมาให้เป็นล่ามอีกเช่นเคยขณะที่เอียลิสนั่งลงจิบน้ำชาใส่เนยที่หล่อนเพิ่งจะคุ้นปากคุ้นลิ้นได้ไม่นาน ในอกในใจหวั่นหวาดยังบอกไม่ถูก มีคนขาวมาที่นี่จริงๆครับซาฮิบ จิกเม่ถอดคำพูดของเจ้าของบ้านให้นายจ้างฟัง คนขาวที่ว่านี่ไม่มีใบผ่านแดนสองคนมีหนวดเครารุงรัง คนหนึ่งแยกไปกาดมันตุ นายไปรษณีย์ที่เดินจดหมายจากลาซาไปพรมแดน กลับมาเล่าว่าเขาถูกส่งตัวกลับไปอินเดียไปเข้าค่ายกักกันเชลยศึกที่หนีมาตอนแรก เหงื่อเย็นๆซึมซาบอยู่ในฝ่ามือทั้งสองของเอลิส ใช่พ่อหรือเปล่าคำถามนั้นเวียนวนอยู่ในสมอง วนเวียนกลับไปกลับมาเหมือนไม่จบไม่สิ้น จิกเม่ คิชันรับรูปถ่ายจากไฮนริชส่งต่อไปให้เจ้าของบ้านถามที คนที่ไปกาดมันตุนั่นน่ะ หน้าตาเหมือนคนในรูปนี่หรือเปล่า ความเงียบชั่วขณะที่เกิดขึ้นขณะชายชาวนา เพ่งพิศดูรูปภายในมือแม้จะน้อยนิดหากเอลิสก็รู้สึกไปแล้วว่ามันยาวนาน นานเสียจนหญิงสาวแทบจะลืมหายใจ ไม่ใช่ ในที่สุด บุรุษผู้เป็นเจ้าของบ้านก็ส่ายหน้าช้าๆคนละคนไม่ใช่คนที่ว่านั่นหรอกไม่ใช่แน่ๆไฮโนริชถอนใจเฮือก คำตอบที่ได้ยินผ่านหูไป ผ่านไป โดยที่ชายหนุ่มก็บอกไม่ได้ว่าผิดหวังหรือยินดีกันแน่กับข่าวคราวนั้น ถ้าอย่างนั้น อีก3คนที่เหลือล่ะ คิชันตั้งคำถามสืบไปทันทีมั่นใจแล้วว่าข่าวที่รู้มาคงไม่พลาดจากความจริงมากนัก นอกจากฮันสึชไนเดอร์และมิลเลอร์จะต้องมีใครอีกหลายคนจากค่ายกักกันเชลยศึกหลบหนีข้ามแดนมาทางนี้ หากเป็นใครบ้างก็สุดรู้นอกจากคณะสำรวจ ทางที่จะขึ้นไปยอดเขาหิมาลัยในโครงการนันคาปรบัต ฝ่ายเยอรมันที่ถูกจับที่กระจีทั้งทีมแล้ว ต่อมาไม่นานก็มีนายทหารอิตาเลียนตั้งแต่ระดับนายพล ลงไปถึง 20-40 คนถูกส่งตัวไปที่เดราดันค่ายกักกันเชลยศึกของอังกฤษที่ใหญ่ที่สุดในอินเดีย นอกจากนั้นยังมีอีกหลายคนในจำนวนนักโทษเชลยศึกถึง 2,000 คนที่หลบหนีดันด้นไปจนเกือบถึงชายแดนพม่าแล้วถูกจับซะก่อน 2-3 คนในจำนวนนั้นประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตระหว่างการหลบหนี คิชันค่อยๆผ่อนลมหายใจ รู้สึกอึดอัดขัดข้องจนบอกไม่ถูกทีเดียวขณะนั่งฟังคำบรรยายที่ต้องการจากปากของจิกเม่อีกครั้ง ปีนั้นมีโรคระบาดใหญ่ จิกเม่แปลคำพูดของชายชาวนาอย่างชัดถ้อยชัดคำ แม้แต่หมอพระที่นี่ก็ไม่มียาดีๆเหลือพอสำหรับทุกคนตายกันแยะทีเดียวทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ถ้าฉันจำไม่ผิดแล้วก็ คนพูดทำท่านิ่งนึกนิดนึง คนขาวคนหนึ่งก็ติดโรคนั้นด้วยนะหมอพระให้ยาเขากินอยู่ 2-3 วันก็ไม่ดีขึ้น มีคนป่วยหนักนับไม่ไหว จากเจ้าของบ้านส่ายหน้าช้าๆ ดูเหมือนว่าความหลังเมื่อหลายปีที่ผ่านมากระทบกระทั่งใจเขาไม่น้อยเลย หมอพระที่นี่ถึงกับลงทุนให้คนไปเชิญลามะที่กลับชาติมาเกิดจากลาซาคุณก็รู้นี่มีลามะกลับชาติมาเกิดหลายรูปแต่คนไข้ก็ยังตายกันโครมโครม คนขาวคนนั้นด้วย เอียลิส ค่อยๆวางถ้วยชาลงบนโต๊ะ ใจคอวิบวิว เหมือนจะหมดเรี่ยวแรงไปในบัดดลนั่นเอง อาจเป็นพ่อ คนขาวตายแล้วอีก2คนที่เหลืออยู่ต่อไปอีกไม่นาน พอฤดูใบไม้ผลิมาถึงเขาก็พากันไป เพราะบนโปไม่ยอมให้เขาพักนานกว่านั้น คนตายหน้าตาเป็นยังไงพอจำได้ไหม จิกเม่ถามทันทีเหมือนกัน เพราะเขาแน่ใจว่านายคงต้องสั่งให้เขาถามอีกนั่นแหละ ไม่รู้ฉันไม่รู้ว่าคนไหนต้องถามหมอพระดูพระต้องจำได้เพราะเขาไปอยู่ที่วัดตอนเจ็บหนักอยู่กับพระจนตาย เอียลิส ค่อยๆลุกจากห้องนั้นหญิงสาวไต่บันไดลงมายังพื้นดินเบื้องล่าง ม้าและวัวของชาวนาเจ้าของบ้านอยู่ในคอกใต้ถุนบ้านเรียบร้อยแล้ว อากาศรอบตัวหล่อนบัดนี้เย็นลงเรื่อยๆสายแดดเมื่อครู่เสื่อมสิ้นความร้อนท้องฟ้ายังสดใสก็จริงหากไม่เหลือเปลวเฉกเช่นเมื่อตอนบ่ายจัด คงไว้ก็เพียงแสงสว่างเบื้องบนที่ยังเรื่อๆอีกกี่ชั่วโมงกี่นาทีหมอพระรูปนั้นจึงจะกลับมายังหมู่บ้าน กลับมาตอบคำถามทั้งหลายที่แออัดแน่นเอียดอยู่ในสมองและความคิดคำนึงของหล่อน อีกครั้งที่หญิงสาวรู้สึกว่ามีน้ำอุ่นๆขึ้นเต็มจนซึมซาบอยู่รอบเปลือกตาบอกไม่ถูกว่ารู้สึกอย่างไรกับข่าวล่าสุดที่ได้ฟังได้ยินมากับหู ขออย่าให้เป็นพ่อเลย ประโยคนั้นวิ่งวนอยู่ในอกในใจหล่อนจนนับครั้งไม่ถ้วน แม้จะยังมืดมนต่อข่าวสารใดๆ หญิงสาวก็ยังรู้สึกว่าความหวังยังมี ยังริบหรี่เหมือนแสงเทียนในความมืดที่จุดสว่างกลางใจให้หล่อนแผ้วถางฝ่าอุปสรรคสารพัดสารพันเพียงหวังที่จะพบข่าวดีข่าวที่ว่าพ่อยังมีชีวิต ไม่ได้หายสูญล้มหายตายจากอย่างไม่มีวันได้พานพบกันอีกเลย หญิงสาวปาดน้ำตาเงียบๆดูเหมือนว่าธารน้ำใสข้างในจะพากันเอ่อท้นล้นขึ้นมาอีกจนได้ภาพโรงนาอันเป็นที่พักพิงชั่วคราวของพี่ชายและคิชัน รวมทั้งเจ๊กเม่และพวกที่มาด้วยกันพร่ามัวไปชั่วขณะ เอลิสเสียงพี่ชายนั่นเองดังขึ้นข้างๆกายห่างออกไปไม่ไกลเลย หญิงสาวเห็นร่างสูงเพรียวของคิชันซาลิมอักบา ดูเหมือนว่าเขาจะทอดสายตาตรงมายังทิศทางที่หล่อนและไฮโนริชกำลังยืนอยู่เช่นกัน มาไปด้วยกัน ไปไหนคะ เอลิสสามเสียงเครือจัดเต็มที วัดใกล้ๆนี่แหละพวกพระและนางชีที่นั่นอาจจะรู้อะไรบ้างก็ได้คิชันเป็นคนบอกพี่เองว่าเขาไม่เชื่อว่าคนป่วยที่ตายจะเป็นพ่อ น้ำใสๆ จางๆขึ้นมาในหน่วยตาทั้งคู่ของหญิงสาวอีกครั้ง ค่ะ น้องก็ภาวนาขออย่าให้เป็นพ่อเลย ร่างสูงเพรียวในชุดสีกากีของคิชัน ซาลิมอักบา และจิกเม่ล่วงหน้าไปแล้ว มีชายชาวนาเจ้าของบ้านที่ผู้ว่าการท้องถิ่นจัดการให้ต้อนรับคนเดินทางกลุ่มนี้ตามไปด้วยอีกคน ถนนที่ตัดตรงจากโรงนาและบ้านพักตรงเดี่ยวเข้าไปในหมู่บ้าน เบื้องบนขึ้นไป แสงสีเหลือง ยังละออทอทาบลงมาจากฟากฟ้าซึ่งดวงตะวันกำลังค่อยๆจมลับไป แดดยังไม่หมดสักทีเดียว เกือบจะถึงลานกว้างข้างหน้า เอียริสก็ได้ยินเสียงเซ็งแซ่เสียงผู้คนทั้งชายหญิงบางคนมีคบไฟที่ทำจากไม้สนในมือแสงเพลิงจากปลายคบลุกโพลง ไฮนริชคว้ามือน้องสาว ดึงหล่อนเข้ามาใกล้ตัวทั้งเขาและหล่อนเข้ามายืนอยู่ข้างหลังคิชันส่วนจิกเม่นั้นถูกฝูงคนผลักให้ถลำไปข้างหน้า ชั่วอึดใจใหญ่ๆชายชาวธิเบตที่ว่าจ้างมาจึงผละออกมาได้ซาฮิบมาทางนี้ตามผมมาทางนี้ จบ บทที่62เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนี้กรุณากดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆมา และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และท่านสามารถแสดงความคิดเห็นคำแนะนำติชมได้ใต้คลิปข้างล่างนี้ขอบคุณค่ะ